ก็เปิดให้ดูกันก่อนนะครับนี่ที่เห็นก็คือเป็นพัดลมพกพาแบบเคลื่อนที่นะครับ ที่สามารถทำความเย็นได้นะครับเป็นของแบรนด์ Goojodoq นะครับนี่ออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นสีออกเทาๆเขียวนะครับ ก็ นะครับจะเป็นพัดลมพกพาที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นลมนะครับลมที่ออกมานี้นะครับ มันไม่ใช่ลมที่เป็นแค่ลมเฉยๆนะครับ มันจะเป็นโหมดที่สามารถปรับความเย็นพิเศษนะครับ ลมที่ออกมามันก็จะเย็นฉ่ำนะครับ มันเย็นเพราะอะไรนะครับเขามีแผงทำความเย็นตรงนี้นะครับอันนี้คือแผงทำความเย็นนะครับ นี่ เอามือจับดูจะเย็นเจี๊ยบนะครับ ทำให้ลมที่เป่าออกมานะครับจะเย็นกว่าปกติ เหมือนกับ จะเป็นแอร์เคลื่อนที่เล็กๆนะครับที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ เขาสามารถปรับความเร็วนะครับความแรงของลมได้ถึง100ระดับนะครับ แรงมากทีเดียวครับเหมาะมากสำหรับเรานำไปทำ กิจกรรมกลางแจ้งนะครับที่อากาศร้อนๆเนาะอย่างช่วงนี้นี่อากาศ 38-40 องศาครับ พกพาตัวนี้นะครับเหมาะมากนะครับ นี่ลมแรงมากเลยทีเดียวครับ แบตเขาให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะครับก็ค่อนข้างใช้งานได้นานเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นี่ลมเย็นมากนะครับ มันจะมีโหมดตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการความเย็นมากเราก็ปรับไปที่ on ธรรมดานะครับ นี่ปิดนะครับเปิด on นะครับแล้วก็ปรับไปที่มีสัญลักษณ์ของเกล็ดหิมะตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ปรับความเย็น ปรับความเร็วของแรงของลมนะครับตัวนี้ นะครับ เขาชาร์จด้วย Type C นะครับนี่มีพอร์ต Type C อยู่นะครับ นี่ ก็เขามีสายคล้องคลอครับมาให้ด้วย นะหากใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับบอกพิกัดไปที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ของแบรนด์ Goojodoq ครับพัดลมพกพาเคลื่อนที่ที่สามารถทำความเย็นได้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ